มึงเฮ้ยน้องแก้ว น้องแก้วไม่เอา
ปล่อยมันโดดไปเลย
น้องแก้ว ไม่เอา อะไรของมึง
ไอ้ซองมึงดูมันมองแรงใส่กูด้วย โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ย
แล้วกลับมาร้องไห้อีกกูงงเลย ปล่อยนางโดดไปเลยค่ะโดดเลย
โอ้โหมึงหุบปากไปเลย
กูไม่หยุดน้องแก้วค่ะโดดไปเลยค่ะ เอาท่าสวยๆนะคะโดดเลยมึงอะไปหาหวานได้แล้วเร็วๆอะไรอีกเดี๋ยวตรงนี้กูจัดการเอง
เดี๋ยวเขา
น้องแก้วจะโดดไหมคะหรือว่าจะให้พี่ไลฟ์ให้ด้วย แคปชั่นเป็นแบบว่าวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ามึงดูน้ำแค่นี้อย่างมากมันก็กลับไปอาบน้ำมึงจะเอาไงเร็วๆหรือมึงจะโดดด้วยกัน กูบอกให้มึง ไปได้แล้ว ส่วนน้องแก้วค่ะลูก เอาไงคะโดดไหม พี่ว่าน้องไม่ได้อยากโดดหรอกกลับบ้านดีกว่าปะ หรือว่าจะโดดพี่ว่าไม่ปะ